ครับพี่เต๋อ
ฮะ
เป็นคุณทานเนาะ
ถามว่ามีเบอร์เจ้านายไหม
เบคอนของพี่จอยครับเบคอน
โทษนะ
เฮ้ยแล้วแก๊งเราสามคนที่ไปนี่กันเนี่ยบอกอาป่ะ
ใช่ วอร์มอัพ
เพิ่งเคลียร์ค่าเบียร์ค่าอะไรกัน เดือนที่แล้วเอง
ไปกี่ปีแล้ว
ไปอ่ะ
ไปกี่ปีแล้ว
ลืมอ่ะตอนนั้นบอกให้หนูใหญ่ออกค่าตุ๊กหน่อย
ไปเชียงใหม่ไงที่
ร้อย
อ๋อลืมลบรูป
สองแถวกลับกันอ่ะ
ค่าเบียร์ด้วย แล้วหนูใหญ่ก็แบบ
2 นาทีขี้เกียจ
ต้องถ่ายจบ พอละแค่นี้แหละพอละ
ภาพนิ่งก่อนครับ พี่จำออกรูปภาพนิ่ง ภาพนิ่งครับยกเมนูโชว์ได้นะ ใช่นะครับ
อัพตอนนี้ก็ได้อาจารย์ท้าเขาถ่ายก็ไม่ต้องอัพ ตอนเขาถ่ายก็ไม่ต้องถ่าย
1 2 3ครับ เมื่อไปครับ พร้อมครับ1 2 3ครับโอเคครับ
ขอกล้องนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ
แก้วน้ำ
น่ารัก
คนอื่นเขาก็ถ่ายกันหมดแล้ว
ถ้าเขาไม่เอา
คนอื่นเขาถ่าย
ก็ไม่เอาอ่ะ
ทำอย่างเดียว
โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่เต๋อเดินยกเมนูเข้ามา
ก็เอาปะ
เพจนะคะ
คนอื่นถ่ายหมดแล้ว
พี่เต๋อสองคนนี้ก็ได้
มากมึงมากเลย
มันก็มาดราม่าไงไม่ได้เล่าตั้งแต่คุณ เรา ไหนกูลงให้กู
นี่ใครไปอ่ะแล้ว
กับใครอ่ะ
ดราม่ากับมึงมาก
ก็ป๊อปเลย ป๊อป
มึงดราม่ากูได้มึงอย่าดราม่าใส่กู
ก็ป๊อปรถอะไรเงี้ย
มา
พี่เต๋อมองเหรอ
เดี๋ยวพร้อมนะ5 4 3แล้วก็มาแล้วก็โฮชีสเลยนะคะพร้อม
เล่นใหญ่ใช่ไหม
เล่นใหญ่เลย
ไปจ้า
ปีครับ4 3 2